Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ I O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ ตอน อี พี เนี้ยผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Realme นะฮะ นั่นก็คือ realme 13 plus 5G นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลมือถือรุ่นนี้กันเลยครับ ไป Realme นะผมได้ประกาศเปิดตัวมือถือใหม่ สอง รุ่นนะครับจากค่าย Realme นั่นก็คือ realme 13 5G นะผมแล้วก็ realme 13 plus 5G ในประเทศอินเดีย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในด้านการออกแบบนะฮะจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ไม่ต่างจากรุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับอย่าง Realme สิบสาม Pro แล้วก็ Realme สิบสาม Pro Plus นะฮะแต่แตกต่างกันที่ด้านสเปคภายในนะครับแต่ก็ให้ฟีเจอร์หลายอย่างนะผมที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบระบายความร้อนนะครับผมที่ให้มาทั้งสองรุ่นโดยราคาเริ่มต้นนะผมจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับข้อมูลของ Realme 13 plus 5G ก็มีอย่างนี้นะฮะ มาดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผมแล้วก็รองรับเครือข่าย ห้าจี นอกจากนี้นะผมยังสามารถ Standby ห้าจี ได้พร้อมกัน สอง ซิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐานในปี หกสิบห้า พร้อมรองรับนะผมการสัมผัสหน้าจอในขณะมือเปียกนะครับ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Realme 13 plus 5G นะฮะ ให้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี eSport Display นะครับ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate นะครับสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และเทคโนโลยี Pro เอ็กซ์ ดี อาร์ ระดับเรือธงนะฮะ และยังมี เอ ไอ นะครับผมช่วยในการปกป้องสายตา มาพร้อมกับ Fast Gaming นะฮะ ที่รองรับ frame rate เกมถึง เก้าสิบ frame rate นะครับ ความสว่างทั่วไปนะผมจะอยู่ที่ หกร้อย nit ความสว่างสูงสุดนะผมจะสูงถึง สองพัน nit เลยทีเดียวนะฮะ อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ความละเอียดหน้าจอนะครับผมระดับ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง พี พี ไอ นะฮะ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ โดย Realme 13 plus 5G นะครับ สามารถอัปเกรด Android นะผมได้อีก สอง เวอร์ชัน และอัปเดตความปลอดภัยนะผมได้ยาวนานถึง สาม ปีสำหรับชิปเซ็ตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร โดยในการทดสอบ AnTuTu นะผมได้คะแนนมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนเลยนะฮะ ซี พี ยู Octa Core นะผมความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็นของ Mali จี หกหนึ่งห้า นะฮะ ตัวเครื่องนะผมสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้นะครับผมว่าถาดสองจะใส่ซิมสองหรือว่าจะใส่ Micro เอส ดี card นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในนะผมมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับโดยแรมนะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ แล้วก็ สิบสอง กิกะไบต์ ส่วนรอมเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะฮะ มีเลือกสองขนาดเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยตัวเครื่องนะผมสามารถเพิ่มแรมนะผมผ่าน Dynamic RAM นะฮะ ซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก สิบสี่ กิกะไบต์นะครับ รวมเป็น ยี่สิบหก กิกะไบต์มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Realme สิบสาม plus ห้า จี นะฮะ ติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ โดยเลนส์หลักนะผมจะใช้เลนส์ของ Sony LYT หกร้อย นะฮะ ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผมรองรับระบบ พี ดี เอฟ แล้วก็มี โอ เอส กันสั่น ส่วนเลนส์ต่อมานะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล และสุดท้ายนะผมจะเป็นเลนส์ Depth นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะฮะ รองรับ อี เอส แล้วก็ โอ เอส กันสั่นนะผมที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สำหรับลำโพงนะผมเป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงแบบสเตอริโอ นอกจากนี้นะครับ ตัวเครื่องยังรองรับแจ็ค สามจุดห้า ด้วยนะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi หก นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับผมแบบ Ultra Charge โดยสเปคบอกว่าชาร์จ สามสิบ นาทีนะฮะ จะได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชาร์จ ห้า นาทีนะฮะ สามารถเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมง สำหรับสีที่เปิดตัวนะฮะผมมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Victoria Gold Speed Green นะผม แล้วก็ Dark Purple นะครับ สำหรับราคาวางจำหน่ายในประเทศอินเดียนะฮะ โดยเริ่มต้นนะครับผม แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ราคาเมื่อติดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ส่วนตัวท็อปนะครับผม แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาเมื่อติดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Realme สิบสาม plus ห้า จี นะฮะ จากอัปเดตล่าสุดนะครับผมมือถือรุ่นนี้นะครับผมได้ผ่านการรับรองจากกสทช.ในบ้านเราแล้ว แต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย